สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกฤษณา นิสาพันธ์ ในสมาชิกของกลุ่มดิฉันมีดังนี้ หนึ่ง เด็กชายสาวภาคแสนกอบ สอง เด็กหญิงปณิดาเรืองรักษ์ สาม เด็กชายภาคินนาพรหม สี่ เด็กชายพิพัฒน์วงศ์พาณิชย์ ห้า เด็กชายอันวามุฮัมมัด ดิฉันจะมาสอนวิธีการเล่นหมากรุกในวันนี้
ลักษณะของการกินนะครับ นี่การกินของเบี้ย
ลักษณะการกินการกินของม้า
ก็ม้ากินเบี้ยนะครับ อย่างนี้นะครับ
อืม
ลุกไม่ลุก
นี่กัน เดินของคุณ
นี่คือลักษณะของการกินและลุกนะครับ
นี่คือลักษณะการกินของคุณ
นี่คือลักษณะของการไล่ม้าไล่ม้าให้ฝ่ายตรงข้ามกลับไป
ลักษณะการหนีครับ
ลักษณะของการบุกครับ
ยังเดินขึ้นข้างหน้า ลักษณะการกิน
นี่ครับ
ลักษณะกิน
การเล่นหมากรุกไทยเป็นการละเล่นของเด็กไทยทุกคนนะครับ พี่ๆน้องๆควรใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ในการเล่นหมากรุกนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆเล่นเป็นก็เล่นนะครับ สมาชิกในกลุ่มขอจบเพียงเท่านี้ครับ